สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนนะ วันนี้ฉันคำนาง Story คำนาง Story วันนี้ฉันเหรอไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าลูกค้ายังไม่มีนะ ฉันก็หวังว่าวันนี้จะมีสักคนสองคนเพราะฉันมีรายได้ไว้ซื้อขนมให้หลานฉัน ซึ่งงานวันนี้ของฉันนะ ฉันต้องเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน และฉันก็พับผ้า ผ้าเสริมสวยที่อยู่ในร้านนี่แหละ ฉันซักก็แล้วแต่ฉันยังไม่ได้พับตากแห้งเรียบร้อยแล้วฉันก็เก็บมา ฉันก็เพิ่งมาพับนี่แหละ งานบ้านของฉัน งานที่ร้านงานในบ้านทำกับข้าวเลี้ยงหลาน โอ้ มันเป็นอะไรที่ฉันทำนะ ก็ไม่มีอะไรมากพับผ้านี่ก็ง่ายๆทุกคนคงพับเป็นใช่ไหมอ่ะถ้าไม่เป็นเดี๋ยวจะบอก สลัดผ้าก่อนนะเพราะว่าบางทีฝุ่นอาจจะเกาะอยู่ พับมาอย่างนี้นะ สลัดอีกครั้งสำหรับฉันสลัดบ่อยมาก อ่ะ จากนั้นนะคะก็พับลง อีกทบหนึ่งให้ได้อย่างนี้นะ จากนั้น เราก็พับอย่างนี้นะดูมือตามฉันนะทุกคน ฉันจะไม่ทับอย่างนี้เลยนะแต่ฉันจะซ่อนไว้ในนี้นะ นี่ไง ถึงจะไม่สวยแต่ก็โอเค เวลามันร่วงลงมันก็ยังเป็นก้อนอยู่อย่างนี้ มันก็ยังเป็นก้อนอยู่เพราะเราซ่อนปลายไว้โอเคไหมเรียบร้อยนะ ก็สามารถเอาไปใช้ในการพับเสื้อผ้าได้แล้วกันเนาะ วันนี้ฉันก็พับผ้าวนไปเสร็จแล้วฉันก็จะไปทำงานบ้านต่อ ก็ขอให้ทุกคนในวันนี้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฉันในวันนี้ เช้ามาฉันก็ได้ยินข่าวไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ข่าวที่ว่านี้ก็คือข่าวของเรื่องดาราสาวชื่อแตงโม ภัทรธิดา ได้พลัดตกลงสปีดโบ๊ทเมื่อคืนนี้โอ้ข่าวนี้ดังมากเลยนะและตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าเขาพบกันหรือยัง ผมก็หวังว่าเขาจะปลอดภัยจากสถานการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็คงเศร้าใจไม่น้อยเลยเพราะการสูญเสียของแต่ละเรื่องนะฉันก็ว่ามันเป็นอะไรที่ เศร้าใจทุกคน การจากไปของแต่ละคน ขอให้เขาปลอดภัยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฉันก็ขอให้เพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดี
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลา ก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ